มาดูข้อสอบโอเน็ต น.3 ข้อ 3 ที่ฝึกสอบไปครับผม กำหนดให้รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากกว้าง x ลบ2หน่วยยาว x หน่วย ถ้าเราเจออย่างนี้เราก็ลองวาดรูปดูก่อนนะครับ สี่เหลี่ยมมุมฉาก กว้าง x ลบ2ยาว x หน่วย และมีพื้นที่ 8 บวก k พื้นที่ข้างใน 8 บวก k ตารางหน่วย โดยที่ k สอดคล้องกับสมการ x กำลังสองบวก 9k เท่ากับ 0 รูปสี่เหลี่ยมดังกล่าวมีขนาดตรงกับข้อใด เรามาดูประโยคนี้นะครับ โดยที่ k สอดคล้องกับสมการ x กำลังสองบวก 9k เท่ากับ 0 x กำลังสองบวก 9k เท่ากับ 0 เราสามารถดึง x มาได้ตัวหนึ่งข้างนอกวงเล็บ x คูณอยู่กับ โทษทีครับ เราสามารถดึง k ออกมาจากนอกวงเล็บไปตัวหนึ่ง ข้างในก็จะเหลือ k บวก 9 k คูณ k บวก 9 เท่ากับ 0 ซึ่งเท่ากับว่า k เนี่ย เป็นไปได้ 2 กรณี ก็คือ k เท่ากับ 0 แล้วก็ k เนี่ยเท่ากับลบ 9 เพราะถ้า k เท่ากับ 0 เนี่ย 0 คูณ 0 บวก 9 ก็ทำให้สมการนี้เป็นจริงนะครับ หรือ k เท่ากับลบ 9 เราก็เอาลบ 9 ไปแทนใน k ลบ 9 บวกลบ 9 ก็เท่ากับ 0 k ก็เป็น 0 ก็ได้ k เป็นลบ 9 ก็ได้ แต่เขาบอกว่าพื้นที่เนี่ยเท่ากับ 8 บวก k 8 บวก k ถ้า k เท่ากับ 0 ก็เท่ากับว่า 8 บวก 0 เท่ากับ 8 แต่ถ้า k เท่ากับลบ 9 เราเอาลบ 9 ไปแทน 8 บวกลบ 9 ได้ออกมาเป็นลบ 1 พื้นที่ติดลบเป็นไปได้ไหมครับ ถ้า k เท่ากับลบ 9 แสดงว่าพื้นที่เท่ากับลบ 1 หน่วย พื้นที่ติดลบเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น k ที่เป็นไปได้ก็คือ k ต้องเท่ากับ 0 ถ้า k เท่ากับ 0 ถ้า k เท่ากับ 0 พื้นที่ก็จะได้เป็น 8 หน่วย พื้นที่ 8 หน่วย แล้วเขาถามหาอะไรครับ รูปสี่เหลี่ยมดังกล่าวมีขนาดตรงกับข้อใด ถ้าพื้นที่ได้ 8 พื้นที่ได้ 8 หน่วย พื้นที่ได้ 8 หน่วย แล้วก็มาดูช้อยเลยครับ อะไรคูณกันได้ 8 ก็เหลือช้อยเดียวคือข้อ 1 4 ก็คือกว้าง 2 ยาว 4 นั่นเองครับ ตอบข้อ 1 นะครับ